ห้าอันดับไก่เก่งติดตาเซียนประจำเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีไก่ตัวไหนของซุ้มไหนบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ อันดับที่ห้าเจ้าฉลามดำซุ้มเพชรนำโชคยอดเชิงตัวเก่งแชมป์ประจำสนามไก่ทองอินเตอร์ต้องบอกเลยครับว่าเจ้าหนูตัวนี้ครับเป็นยอดเชิงอีกหนึ่งตัวนะครับที่ทางซุ้มเพชรนำโชคภูมิใจเสนอมากๆนะครับล่าสุดครับได้มีการไปออกดูตัวมาครับแต่ก็ยังไม่พบเนื้อคู่เนื้อแท้ยังไงก็ใครที่เป็น เอฟ ซี ของทางซุ้มเพชรนำโชคและ เอฟ ซี ของเจ้าฉลามดำตัวนี้ก็รอติดตามชมครับว่าเจ้าฉลามดำจะได้คู่ชนอีกหรือไม่ครับอันดับที่สี่เจ้ายอดดวงใจซุ้มเก้าเจริญแปดแปดต้องบอกเลยครับว่าเจ้ายอดดวงใจตัวนี้ครับเป็นแชมป์ประจำสนามไก่ทองอินเตอร์อีกหนึ่งตัวครับที่เป็นดาวดังตัวใหม่มาแรงในตอนนี้ครับใครที่ชอบสายพม่าเป็นไปไม่ได้ครับที่จะไม่รู้จักเก้าเจริญแปดแปดในตอนนี้บอกเลยครับว่าเจ้าหนูตัวนี้ครับตอนนี้ได้พบเนื้อคู่เนื้อแท้ตัวใหม่ไปเรียบร้อยสำหรับใครที่เป็น เอฟ ซี ของซุ้มเก้าเจริญแปดแปดและ เอฟ ซี ของเจ้ายอดดวงใจห้ามพลาดไฟต่อไปเด็ดขาดนะครับอันดับที่สามเจ้าพูนสุขซุ้มเพชรพูนสุขแชมป์ประจำสนามมหาราบยอดเชิงตัวเก่งตัวใหม่ของเสี่ยปุ้ยเพชรพูนสุขครับต้องบอกเลยครับว่าไก่ตัวนี้เป็นยอดไก่เชิงหนึ่งตัวนะครับที่ติดตาเซียนมากๆและเจ้าพูนสุขตัวนี้ครับยังมีนัดดูตัวอีกในวันที่สิบสี่ธันวาคมนี้ถ้าตรงกันนะครับรับรองว่า เอฟ ซี ของทางซุ้มเพชรพูนสุขนะครับจะไม่ผิดหวังกับเจ้าพูนสุขตัวนี้แน่นอนครับอันดับที่สองเจ้าปันสุขซุ้มน้องริชาฟาร์มแชมเปี้ยนสนามมหาราบต้องบอกเลยครับว่าเป็นยอดแชมป์อีกหนึ่งตัวนะครับที่ติดตาเซียนมากๆครับในวันที่สามสิบพฤศจิกายนที่ผ่านมาที่สนามมหาราบครับเจ้าปันสุขตัวนี้ครับได้แสดงฝีไม้ลายแข้งให้เป็นที่ประจักษ์แก่ตาเซียนนะผมนะและคว้าชัยชนะที่สนามมหาราบมาได้แบบสวยงามครับ มาถึงอันดับที่หนึ่งยอดไก่เก่งติดตาเซียนประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ได้แก่ เจ้าคอมมานโดซุ้มชอโชคเจริญเก้าสิบแปดต้องบอกเลยครับว่าเจ้าหนูแข้งพิเศษตัวนี้นะครับเป็นไก่ของทางซุ้มชอโชคเจริญเก้าสิบแปดที่โคตรเก่งโคตรอันตรายครับจนได้รับบัลลังก์ราชาไก่พม่าที่หนึ่งของเดือนพฤศจิกายนนี้ไปครับคุณผู้ชมและล่าสุดครับได้มีข่าวมาว่าเจ้าคอมมานโดครับไปได้คู่แต่ก็ต้องยกเลิกกันไปนะครับไม่รู้เพราะเก่งเกินหรือเปล่าฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวต้องมารอชมกันครับใครที่เป็น เอฟ ซี ของซุ้มชอโชคเจริญเก้าสิบแปดครับว่าในต้นปีหน้าเจ้าคอมมานโดตัวนี้จะมีไฟประวัติศาสตร์เหมือนเจ้าคลังแสงตัวที่แล้วให้พวกเราได้ชมกันอีกหรือไม่ถ้าในต้นปีหน้ามีไฟประวัติศาสตร์ของเจ้าคอมมานโดครับ เอฟ ซี ของชอโชคเจริญเก้าสิบแปดเนี่ยห้ามพลาดกันเด็ดขาดเลยนะครับ และนี่คือห้าอันดับยอดไก่เก่งติดตาเซียนประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่คิดว่ามียอดไก่เก่งนะผมนะนอกเหนือจากนี้ครับสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับและสำหรับวันนี้ครับผมจารย์จั้วไก่ชนต้องขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนนะครับถ้าผิดพลาดประการใดหรือไม่ตรงใจใครต้องกราบขออภัยไว้ในณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ